สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
พบกับ่พวกเราในรายการ
เมา
มันโชว์
โชว์โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเปิดมาแบบสดใสจริงๆนะคะต้อนรับสองสาวกันเลยตรงนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะเพลงเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้ฟังไปนะชื่อเพลงว่าสับสนของน้องๆดูโอน้องใหม่ของวงการเพลงเลยก็ว่าได้สำหรับสองสาวของเรานะเบบบี้
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการค่ะก่อนอื่นขอแนะนำกันก่อนเลยนะว่าแต่ละคนชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แบมแบมนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะเบลค่ะ
นี
แบม่แบม
เบล
เบล
ใช่ค่ะ
ทำไมเธอสองคนหน้าเหมือนกัน
เออจริงๆนั่งมองอยู่
หน้าคล้ายกันมาก
เออ
เป็นพี่น้องกัน
นั่นไง
อ่
ค่ะ
ว่าแล้ว
าเหมือนฝาแฝดด้วยซ้ำ
ให้ <laughs> ทายได้ไหมคะคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้อง
เอาจริงๆเพราะว่าคนนี้พี่ คนนี้น้อง
น้องเบลเป็นพี่
อืม
แบมแบมเป็นน้องคิดเหมือนกัน
แบมแบมเป็นน้อง ใช่ไหมทำไมถึงคิดแบบนั้น
คิดเหมือนกัน แบมแบมตัวน้องเบลตัวสูง
อ่า
น้องเบลตัวสูง
สูงกว่า
สูงกว่าแล้วก็น้องตัวเล็กกว่า
ใช่ แล้วเราเอาตรรกะไหนมาคิดว่าคนตัวสูงต้อง <laughs> เดี๋ยว
คิดเองคิดเองอ่ะเขาเฉลยดีกว่าให้เขาเฉลยดีกว่า
หนูเป็นพี่ค่ะ
แบมแบมเป็นพี่
เป็นน้อง
อ๋อ
งั้นเต่าก็ต้องเป็นน้องถึงแม้เต่าจะ35แล้วเพราะว่าเต่าเตี้ยกับน้องน้องสูง
อ่า สองสูง
เราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอคะ
ว้า ว
อย่าพูดเรื่อง
ไปได้ไกลอนาคตไกล
ถูกต้องอย่าพูดเรื่องอายุพูดเบาๆก็เจ็บเพราะน้องเนี่ยครึ่งหนึ่งของชีวิตของเล็กซี่เลย
แม่ 20ทำอะไรอยู่อะ
ตอนนั้นหรอ
ตอน 20อะ
เล่นหมากเก็บ เล่นหมากเก็บอยู่แล้วก็แอลชายอยู่
เออ
ณตอนนั้น
เออเดี๋ยวต้องดูความสามารถผ่าน
นี่
MV แล้วต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยต้องสัมภาษณ์กันให้ละเอียดเลยทีเดียวนะคะอ่ะ
ถูกต้อง ถามกันก่อนเลยชื่อวงเบบบี้หรือว่าดูโอเบบบี้ความหมายคืออะไรครับเบบบี้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆนะคะ Babe'y ก็คือ BABE'Y ใช่ไหมคะมันมาจากตัว
ค่ะ
BA เนี่ยมันมาจากคำว่า BAM
อื
ก็คือ BAM แล้ว
ม
ค่ะ
ค่ะ
BE ก็มาจากคำว่า Bell
อ๋อเอามารวมกัน
ใช่ค่ะแล้วเราก็แบบ ใช่ได้คำว่า Babe มาใช่ไหมคะก็แบบมันแปลว่าที่รัก
ค่ะ ที่รักเออ
ใช่แล้วเราก็จะแบบนั่งคิดกันต่อว่าจะทำยังไงให้มันดูน่าสนใจเราก็เลยเติมตัว
ค่ะ
Y เข้าไปให้เป็น Baby
เก่งมากอ่ะ
เก่งเนาะ
โอ้
ใช่ค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่านง่ายขึ้นก็เลยเติม apostrophe เข้าไปก่อน Y
อ๋อ
โอ้โห ขนลุก
พี่น้องกันเนี่ยมาร่วมงานด้วยกันมาทำงานด้วยกัน
อืม
ยากลำบากยังไงบ้าง
เออมีปัญหาอะไรไหม
จริงๆ หนูมองว่ามันง่ายมากกว่ายาก
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนด้วยความที่เราโตมาด้วยกันแล้วเราก็รู้ทั้งจุดดีจุดอ่อนของตัวเองแล้วก็แต่ละคนนะคะเราก็จะ
ค่ะ
อืม
สามารถเซิร์ฟกันได้ง่าย แล้วก็เหมือนปรับจูนกันง่ายเราจะ สามารถพูดกันตรงๆได้มากกว่าถ้าทำงานกับคนอื่นค่ะก็ซึ่ง
อ๋อ
อืม
ก็
อ๋ออ๋อ
สบายใจอย่างตอนถ่าย MV อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เวิร์กช็อปก็ไปถ่ายเลย
ค่ะ อ๋อเหรอ
ซึ่งหนูก็มองว่าแบบโชคดีที่เป็นน้องเพราะว่าเหมือนเรารู้คิวกันอยู่แล้วว่าคน
อ่า
อืม
เนี้ยจะเล่นตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออเออเขาแบบว่าเข้ากันเคมีมันเข้ากันไง
ใช่เหมือนปกติถ้าเล่นละครก็ต้องเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือเวิร์กช็อปด้วยการโตมาด้วยกัน
ใช่ ค่ะ
อ่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดระยะเวลา20
อ๋อเวิร์กช็อป
กว่าปี
เออ
อ๋อนอนด้วยกันด้วยยังไม่แยกห้องนอน
ไม่แยก
อุ้ย
ไม่มีห้องให้แยก
คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเป็นฝาแฝดเลยมาเนี่ยั
น่าร ก
ใกล้
เนาะ
ตอนเด็กๆก็คล้ายค่ะจะแบบใส่ชุดเหมือน
ค่ะ
ใส่ชุดเหมือนกัน
กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโตมาเราก็มีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะ
แต่เหมือนลูกครึ่งเนาะเป็นลูกครึ่ง
ก็จะชอบคนละแบบ เป็นลูกเสี้ยวค่ะ
ลูกเสี้ยวยังไงคะ
เป็นลูกเสี้ยวไทยเดนมาร์กเยอรมันฟิลิปปินส์ค่ะ
โอ้ยถือว่า
ทำไมเซี่ยวเยอะจัง
เพราะว่าคุณแม่เป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเยอรมันแล้วคุณพ่อก็เป็นลูกครึ่งไทยฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อ โอ
โอ้โห
มันก็เลยแบบ
้
ผสมกันเต็มไปหมดเลยทุกครั้งที่พูดก็จะแบบขออีกทีได้ไหมฟังไม่ทัน
ค่ะ
ก็ต้องได้หลายภาษาเลยเนาะโอ้สุดยอดไปเลย <laughs> เดี๋ยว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 
เออ ใช่ ได้กี่ภาษาได้กี่ภาษาน้องแบมแบมได้กี่ภาษา
สองค่ะไทยอังกฤษค่ะ
สองภาษาภาษาอะไรบ้าง
ไทยกับอังกฤษค่ะ
ไทยอังกฤษน้องเบลล่ะ
ไทยกับอังกฤษเหมือนกัน
อ๋อเหมือน
โอ้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ค่ะ
กัน
นะ
โอ
แต่น่ารัก้มากเลยเรานั่งมองแล้วเราเขิมนะ
เนาะ
เราจำสคริปต์ไม่ได้ตอนเนี้ยว่าเราจะถามอะไรน้องอะ
เขาเหมาะเป็นนางเอกนะเรามองหน้าเขาเพลินแบมแบมเนี่ย
เนาะ ใช่เนี่ยส่วนเนี้ยต้องร้าย
เอ
น้องเบลต้องเล่นร้ายน้องเบลเป็นนางเอกได้เออ
อประมาณนี้
อืม
อ่ะถามกันแบบนี้ดีกว่าการทำงานซิงเกิลที่ปล่อยมาล่าสุดชื่อเพลงมันแปลกมากสับสน
ค่ะ อืม ยังไง
หนูไปสับสนอะไรกันมากันคะ
ชีวิตหนูเนี่ยแหละค่ะสับสน
คือจริงๆมัน
<laughs> ยังไงยังไง
สับสนมันเป็นอาการของคนทั่วไปนะคะแบบตอนที่เราจะทำ
ค่ะ
MV แล้วก็คิดว่าอาการสับสนเนี่ยมันเกิดได้แบบทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
อ่านหนังสืออยู่แล้วแบบเฮ้ย
ค่ะ
หาแว่นไม่เจอทั้งที่แว่นอยู่บนหัวหรืออะไร
เออเออเออ
อ๋อ
แบบเนี้ยค่ะ
หรือว่าถ้าพี่ตั้งโอแบบไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่หล่อมากๆพี่ตั้งโอก็จะแบบตั้งสติไม่ถูกแล้วแบบ
โอ๊ยฉันสับสนอ่ะ
ทำไงดีสับสนไปหมดแล้ว
ฉันชื่ออะไรอ่ะฉันเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่
เอ
อ๋อเป็นอย่างงี้เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
feel แบบ
อ
blank อ่ะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย stun เหมือนเมื่อกี้ที่น้องเขาเห็นใน
ใช่
MV อ๋
ซึ่ง Inspire เนี่ยก็มาจากความเป็นเราสองคนที่ได้คุยกับพี่เอฟูนะคะที่
อ ค่ะ
ใครนะคะใครนะคะ
ช่วยแต่งเพลงพี่เอฟูค่ะ
พี่เอฟูค่ะ
พี่เอฟู
อ่า
ใช่
คุณน่ะ
เอฟู Demo Lab ค่ะที่เขาเป็น
อืม
เหมือนโปรดิวเซอร์แล้วก็แต่งเพลงให้กับกามิกาเซ่
เป็น กามิกาเซ่
โอ
เนาะ
โอ้โหถึ
ใช่
้
งว่า
ได้ร่วมงานกับมืออาชีพเลยนะ
โชคดีมากๆ
อ๋อ
หลังจากนั้นคือเราเล่าเรื่องราว
ค่ะ ใช่
ถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเอง
ใช่
อย่างแบมแบมก็บอกว่าหนูน่ะโกโก้หนูก็สับสนในบางเรื่อง
หนูไม่มีสติค่ะ
หนูไม่มีสติส่วนน้องเบลเนี่ยก็บอกเล่าเรื่องราวเหมือนกันสุดท้ายมาลงตัวที่สับสน
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเขามีเพลงเขียนเพลงให้หลายเพลงไหมคะแล้วมาเลือกลงตัวที่เพลงนี้ไหม
อันนี้
พี่เอฟูเขียนเพลงเดียวเลย
เพลงนี้เลย
โอ้โ
ใช่
โอ
หก็แต่มันลงตัวแล้วก็เหมาะกับน้องเนาะเอาจริงๆแล้วอะ
้ ค่ะ เหมาะ
มีส่วนร่วมอะไรบ้างในเพลงนี้นะคะ
ก็อย่างที่บอกก็ส่วนร่วมใส่ไอเดียค่ะ
ใส่ไอเดียเนาะจริงๆตอนคุยกับพี่ฟูคือ video call กันเลยค่ะว่าแบบ
ใช
จริงเหรอ่คะ
เราเป็นคนแบบนี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
เพราะเหมือนเขา
เรา
า
ก็อยากรู้จักตัวตนของเราสองคนเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าแบบมีทัศนคติเกี่ยวกับความรักรวมถึงการใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่มีความสดใสอยู่ในเพลงนะแม่อีกอย่างหนึ่งที่เห็นแล้วสะดุดรู้ปะท่าเต้น
ใช่
อยากเต้นไหมคะอยากสอน
อ้า ยน่ารักยังไงแอบมา
เมื่อกี้นี้ขอสารภาพคุณผู้ชมก่อนเข้ารายการเนี่ยฝึกเต้นมาแล้ว
ตีซ้ายตีขวาอยู่พักหนึ่ง
จริง แล้วพอมิวสิกวิดีโอออกอากาศไปเต้นได้เลย
นี่ไงติด
ท่ามันง่ายนะ
ใช
ใช่ค่ะเราแบบตั้งใจ
่
ค่ะ
ดีไซน์ออกมาให้มันแบบเข้าถึงทุกคนให้ทุกคนเต้นตามได้อะค่ะ
อ๋อวันนี้เบ๊บบี้มารายการของเราทั้งทีต้องสอนเต้นกันหน่อยแล้ว
ค่ะ
ได้
แหละ
อ่
เลยค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าท่านี้เนี่ยจะต้องถูกเผยแพร่ไปใน
า
TikTok
แน่นอนค่ะเพราะว่าตอ่นนี้เพลงลงสตรีมมิ่งครบหมดแล้ว
นี
ว้า
เลิศ
ว
ก็ต้องขอฝากตัวให้พี่ๆช่วยกันเต้นด้วยนะคะ
อ่
อ๋อ
เดี๋ยวหนูสอนค่ะ
า โอเค
อ่ะมาเรียนรู้ท่าเต้นกันดีกว่าคุณผู้
งั้นเดี๋ยวให้น้องสอน
ได้เลย
ชมคะเขาเรียกท่าเต้นอะไรกันคะท่านี้เขามีท่าไหม
มันไม่ได้มีชื่อเรียกค่ะแต่ว่ามันเป็นท่าเต้นของฮุกของเพลง
ค่ะ
อ่ะท่อน
เราค่ะ
อ๋อ
ฮุกท่อนฮุก
ใช่ซึ่งทุกครั้งที่มีคำว่าลืมยิ่งลืมเท่าไหร่
ค่ะ
มันจะมีท่านี้ก็คือเหมือนท่าปวดหัวค่ะ
โอ้ยอย่างงี้
แบบอย่างนี
อ๋อเห้มือนท่าปวด
ใช
เออ่
หัวอ่ะเริ่มต้น step ก่อนถ้าคุณผู้
อ่ะ
ได้เลยค่ะ
ชมทางบ้านเนี่ยฝึกเต้น
ใช่
สิ่งแรกคุณผู้ชมต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
จริงๆก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเนาะเพราะว่ามันเป็นท่าที่แบบ basic อยู่แล้ว
อืม
ก็
อ่ะลอง
เตรียมใจมา
อ่ะ
ใจดีกว่า
ลองอ่ะต้องทำยังไงบ้าง
ได้ค่ะท่าแรกก็คือเอามือกำมือสองข้างนะคะแล้วก็ทำแบบนี้
ท่าไหนเริ่ม กำหมัดนะกำมือกำมือ
จึง
ใช่แล้วก็ลืม
ล
ก็คือเหมือนืโขก
ลืม
ม
หัวค่ะ
ใช่ก็เหมือนเอามาโขก
แล้ว
ลืม
หัว
ใช่แล้วก็ยิ่งลืมเท่า
ลืม
ก็จะหมุนหัว
ไหร่
อ่า
ด้วย
ใช่
อ๋อหมุนหัวนิดนึง
ใช
แม่หมุนเบาๆนะเดี๋ยวกระดูกคอ
่
เดี๋ยวก็ดูเคล็ด
กอก
แล้วต่อไปก็จะเป็นท่า signature ของเพลงเราคือหัวใจเราจะต้องทำมืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ หัวใจ
แล้วก็เอาหัวใจมาทาบ
โอ้
อ๋
ยไม่ง่าย
อย่างนี้ค่ะใช
อ
นะ
่
ถูกไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะอ้า
แล้วก็เอามาไว้ข้าง
แล้วก็เก็บนิ้วโป้ง
โอเ
ๆข้าง
แล้วก็
ค
ซ้าย
โชว์แบบนี้เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้จะร้องว่าหัวใจ
แล้วแบบหัวใจ
อ่
หัวใจ
ต้องฝั่งนี้ค่ะพี่
า เอา
ใช
ฝั่งนี้นะ หัว
่
อ่
ใจ แล้ว
แล้ว
เอา
า
ก็
ผิดแล้วผิดแล้ว
ต่อไปยิ่งคิดก็จะเป็นคิดอย่างนี้เลยค่ะคิด
ยิ่งคิด
คิดติ้ง
ใช
แล้วก็ถึงหน้าเธอก็
่
ถึงหน้าเธอเอาซ้
ใช่
แบบเบี่ยงเบี่ยง
าย
ก็คืออันนี้คือท่อนแรกก็คือลืมยิ่ง
ค่ะ
ลืมเท่าไหร่หัวใจ
ลืมเท่าไรหัวใจยิ่งคิด
ยิ่งคิดถึงหน้าเธอ
เฮ้ยเออไม่ยากนะ
ใช
ขออีก2 วัน
่
จริง
หนูรอได้ค่ะ
ขอไม่ฝึก
ยังไม่จบนะคะ
ยังไม่จบค่ะ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
เอาจริงเหรอน้องแบบ
อันนี้แค่ท่อนเดียว
อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่คือท่อนฮุกท่อนแรก
ใช่
ลืมยิ่งลืม
อันแรก
ค่ะ
มามีสี่
เท่าไร
ค่ะ
บาร์
อืมโอ้มีสี่ท่า
โห
ใช
สี่บา
โอ้โห
่
ร์
สี่บาร์อ๋อ
อันเดียวบาร์เดียว
กว่าคือท่าเขาจะได้เนี่ยยากมากเลยนะแต่น้องๆสองคนเนี่ยโอ้โหทำได้เป็นอย่างดีเลย
อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ไหนขอเป็นแบบ step แบบ1 2 3 4เลยดีกว่าให้น้องทำสองคนเลย
ให้น้องทำสองคนเนาะ เอออ่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ป่ะ
ก็เป็น
ให้ยืนไหมคะหรือว่า
ได้ได้สะดวกไหมยืนไหมให้น้องยืนไหม
นั่งหรือยืนดี
ได้หมด
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ยืนก็ได้ค่ะ
อ่ะโอเค
ลองวางไวเลสนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
มา
ไป้าย
หนึ่งสองสามเอาช้าๆแบบสอนทุกคนแล้วกันนะคะเป็นลืม
ค่ะ
หนึ่ง
ยิ่งลืมเท่าไร
ลืม หัวใจ
หัวใจ ยิ่งคิดถึงหน้าเธอ
เออ
แล้วก็ลืมยิ่งลืมยิ่งเจอ
ลืม
เหมือนเธอน่ะ
มี
มีอยู่หลายคน แล้วก็ลืมยิ่งลืมยิ่งจำมัน
โอ้
เหมือนเกิด
เกิดภาพซ้ำ วนวน
สับ
สับสน นี่คือผล
จากความรัก
จากความรัก
หรือ
หรือเปล่า
เปล่า
อ๋อ
โอ้โห
นี่เลยค่ะ พอได้ไหมคะ
จะบอกว่า
คือสดใสมากเลยอ่ะ
ไม่ถือไม่ด้วย
น้องเต้นทุกคำ
ใช
ใช่่
ค่ะ
ใช่
ถูกไหม
แล้วความ
ทุกค
เราดีไซน์ท่าออกมาให้แบบตรงกับคำด้วยค่ะอย่างสับเราก็จะ
โอ้โห
อืม
สับใจ
สับ
ค่ะ
คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นทุกคำและจำได้ทุกท่วงท่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจำฝังใจ
คือ
และตั้งคำถามมารอเบบบี้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือพระเอก
คือ
MV เรื่องราวของใน MV รวมไปถึงพระเอก MV ท่านได้แต่ใดมา
อืม
พระเอกหล่อมาก
อุ้ยตายแล้ว เออ
หนุ่มใน MV เป็นใครคะ
พี่นิวทิติภูมิค่ะ
นี่ไง
ใช่ค่ะ GMMTV
โอ้โ
ใช
อ๋อมี่ผลงานอยู่แล
ห
้
นี่
ใช่
ว
พี่นิว
ก็อาจจะรู้จักเตนิวค่ะใช่พี่นิวก็เป็นหนึ่งในเตนิวก็เป็นแบบเป็นคู่จิ้น
อ่า อืม อ๋อ
ที่แบบ
ก็เลยดึงม
ใช
ขอ่ยืมตัวมา
า
ใช่ขอยืมตัวมา
ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่นิวเป็นยังไงบ้างไหนเมาส์พี่นิวหน่อย
ใช่ พี่นิวน่ารักม
นิวน่ารั
ค่ะ
ากค่ะก็คือจริงๆ
กไม่มีอะไรให้เมา
อยากแอบเมานิดนึง
นี่
ค่ะ
คือตอนไปถ่าย MV ใช่ไหมคะ พี่นิวก็เดินมาแบบนิ่งๆ
ค่ะ
คนเดียวใส่แมสค่ะ หนูก็แบบกำลังกินขนมอยู่หิวมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หันไปเจอแล้วก็แบบกินขนมต่อ
สับสนอาการสับสนขึ้นไหม
หนูก็งงๆนิดนึง แล้วก็หันไปเจออีกรอบ
อืม
พี่นิว หนูก็ตกใจมากขนมคาปากเลยค่ะ ก็คือพี่นิวแบบชิลๆมากทำงานแล้วก็
ทำงาน
ค่ะ
แบบเหมือน
ง่าย
ใช่ค่ะ ขออะไรแบบพี่นิวอย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้หมดเลยค่ะ
พี่เขาขับรถมาเองด้วย
อ๋อ
ใช
ค่ะ
โอ้โหเห็นบ่อกว่าการทำงานถ่าย
ชิลมาก
MV ในวันนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่6 โมงเช้า
ใช่ค่ะ เริ่มตื่นนอนตั้งแต่6
โ
โอ
โมงค่ะ
ห
้
คือนัดกองกันกี่โมงแล้วทำงานจนถึงกันกี่โมงคะ
เต็มที่อ่ะ
นัดกล้องตอน8โมงเช้าค่ะแล้วก็ทำงานจนถึงตี
แล้วก็
2เลยค่ะ
ตีสองกว่าเลยค่ะ
โอ้โห
ใช
โอ้โห
่
สุดยอดมาก
เห็นบอกว่าไม่ได้ทานข้าวกันด้วย
ไม่ได้ทานค่ะที่บอกว่าขนมมันก็คือแบบต้องแบบ
เออต้องใช้เวลา
คัดปุ๊บแล้วก็วิ่งมากินอะไรอย่างงี้ค่ะ
โอ้
ความตั้งใจไง
คือสุดยอดทุ่มเท
อื
จนแบบ
มาก
ม
พี่ costume อะค่ะพี่สไตลิสต์อะค่ะเขาแบบน้องหิวไหมน้องต้องกินข้าวนะแล้วเขาแบบ
ๆค่ะ
เวียนมอเตอร์ไซค์ไปซื้อขนมจีบมาให้พวกเรากินเพราะว่าแบบ
ใช่ ค่ะ
ไม่กล้ากินเป็นแบบเป็นจานจริงๆเพราะว่ากลัวจะเสียเวลาไง
ค่ะ โอ
โอ้โหทุ่ม้เทมาก
ว่าแบบมันจะจุกด้วย
นี่ทุ่มเทมากจริงๆค่ะ หลังจาก MV ปล่อยไปใน YouTube กระแสและ feedback เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีมากๆเลยค่ะก็รู้สึกประทับใจเนาะที่ว่าแบบทุกคนให้การต้อนรับเราอย่างอบอุ่น
อืม
ใช่
มาก
หายเหนื่อยมะเนาะ
หายเหนื่อย
หายตั้งแต่วันที่ถ่ายแล้วค่ะรู้สึก
ใช่ค่ะพอนั่งดูมอนิเตอร์อะค่ะแล้วเห็นว่าภาพรวมมันออกมาแบบน่ารักมากหนูก็แบบโอเคหนูไม่เหนื่อยแล้ววันนี้
โอ้แต่น่ารักจริงๆนะคะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
จริง เราดูแล้วยังสดใส
เออ
เราดูแล้วยังมีความสุขเลย
ใช
รวมไป่ถึงสีของภาพ เขาจะออกแนวโทนลูกขวาด
ทุกอย่าง
ใช่
อืม
แนวจะเป็นสีชมพู สีพาสเทล สีแบบน่ารักน่ารัก
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่ได้ดู MV แล้ว แล้วก็เป็นแฟนคลับของเบ๊บบี้บ้าง
อืม
ก็อยากจะขอบคุณนะคะที่คอยแบบสนับสนุนแล้วก็ติดตามพวกเราเนาะแต่ก็อยากให้ติดตามอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะพวกเราแบบเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆอยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้ดู MV ของพวกเราค่ะ
อื
ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่านอกจากที่แบบพวกเราตั้งใจมากๆแล้ว
ม
ค่ะ
เนี่ยทีมงานทุกคนของเราก็ตั้งใจทำชิ้นงานนี้ขึ้นมามากๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทีมโปรดิวเซอร์เขียนเพลง
ค่ะ
สอนเต้นทำ MV รวมถึงสไตลิสต์
อืม
makeup costume รวมถึงนักแสดงทุกๆคนก็ตั้งใจมากๆค่ะเราก็เลยอยากจะ ให้ทุกคนช่วย support เรานะคะแล้วพวกเราก็จะตั้งใจฝึกฝนตัวเองแล้วก็ทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกค่ะ
ใช่ค่
นี่
โอ้โหสุดย
ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
อด
พูดถึงการทำงานกับค่ายหน่อยนะ
อืม
ค่ายหนูร่วมงานกับค่าย ชื่อค่ายว่า
Music
Music X ค่ะ
Music X ค่ายนี้ศิลปินเบอร์ที่เท่าไหร่ละ
เบอร์แรก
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 ค่ะ
นั่น
ไม่
เปิดฉากแบบอย่าง
เปิดซิงเกิลเปิด
Grand
เร้าใจ
ซิงของค่ายเลย
Opening
เออ
เป็นไงบ้างพูดถึงการทำงานหน่อยกับค่ายนี้
รู้สึกดีมากค่ะ รู้สึกตัดสินใจถูกมากๆเนาะที่มาทำงานกับ Music X เพราะว่าจริงๆแล้ว เจ้าของค่ายก็คือคุณพ่อของเราเอง ซึ่งคุณพ่อก็คือ คุณพ่อเขาจะรู้จักกันว่าพี่บอยเอ็กซ่า
เอ็กตา
นี
ค่ะ
ก็คือคุณ
ใช
่
พ่อจะทำคอนเสิร์ต
่
ค่ะ
เป็น music director เป็นเบื้องหลังของคอนเสิร์ตจาก A-Time
โอ
อ
จาก
้
ืม
GMM Grammy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รวมถึงแฟนโทเปียด้วยค่ะ ก็เลยแบบดึงตัวพี่นิวมาอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่พี่
นี
งี้ใช
เช่ฟด้วยค่ะ
่
คือต้องบอกว่าคุณพ่อคือเบื้องหลังความสำเร็จของหลากหลายศิลปิน หลากหลายคอนเสิร์ตทำให้คุณพ่อเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าทำค่าย
ค่ะ
Music X ขึ้นมาเพื่อปั้นศิลปินเบอร์ต่อๆไปนอกจากเบ๊บบี้แล้วยังมีศิลปินเบอร์อื่นๆด้วยอ่ะ
อืม ค่ะ
ใช่
ฝากเพลงสับสนหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากเพลงสับสนให้ทุกคนไปร่วมสับสนไปด้วยกันนะคะ
ค่ะก็ทางช่อง YouTube Official นะคะ Music X Entertainment ค่ะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยมีความรักแล้วรู้สึกสับสนเหมือนพวกเราก็อยากให้มาดู MV ของพวกเรากันนะคะสับสนเบบี้ค่ะ
รวมถึงมาร่วมแชร์ด้วยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้สตรีมมิ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
Spotify Apple Music YouTube Music แล้วก็ JOOX ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามพวกเราได้ทางช่องทางอื่นๆ ทั้ง Instagram Facebook Twitter TikTok เลยนะคะ ทาง Music X Entertainment ค่ะ
อ
วันนี้น่ารักจังเลยอ่ะสดใสมีความสุขมากแต่อยากจะบอกสองคนเลยนะแบมแบมกับเบลเนี่ยว่าเธอไปเป็นนางเอกละครเถอะ
ืม น่ารักอ่ะเพลินจัง จริง
ฉันมองเพลินมากนั่งแบบนางเอกละครมาก
สวยมาก
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมขาไม่ต้องสับสนอีกต่อไป เพราะเธอสองคนเนี่ยมาเจอจรัสในรายการของเราเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก่อนลากันไป เดี๋ยวไปชม MV เต็มๆกับเพลงสับสนสำหรับวันนี้เราทั้งคู่
น่ะ
ลาเบบบี้ไปก่อน
อ่ะลาไป
ลาเบบบี้
ขอบคุณ
ก่อน
ก่อนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็สะดุดคนดังหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะ